วันนี้มารีวิวรถสีเดียวที่มีในร้านนะพี่นะคันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max ตัว 1.9 ตัว Z นะพี่ เป็นสีส้มครับ ขับไปนี่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะพี่ และคันนี้นะไปออกใหม่นะ ราคาอยู่ที่ 8 เกือบ 9 แสนเลยทีเดียวนะ แต่วันนี้เหลือเพียง 7 แสนกว่าบาท แล้วถ้ามีแบงค์10นำเป็นส่วนลดได้อีก 1 แสนพี่ เหลือ 6 แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ และคันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยได้ด้วย ขับไปนี่โอ้โหสีแบบเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนครับผมขับไปบนท้องถนนนี่แทบไม่เห็นเลยนะสีนี้ สีแดงก็หายากแล้วพี่เจอสีส้มเข้าไปอีกนะ แล้วเดี๋ยวพามาดูว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นรถปี 2021 นะไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น กระจังหน้านะครับก็สีดำๆนะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียมไฟหน้าเป็นแบบ LDA มีไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Highlander ยกสูงแล้วนะแม็กนี่เป็นแม็กแต่งนะครับ ไม่ใช่แม็กเดิมจากโรงงานนะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นแม็กสีดำนะ6ก้านปัดด้วยขอบสีเงาเงินนะ ส่วนตัวขอบนี่เป็นขอบเท่าไหร่เนี้ยขอบ 18 ครับผมตัวนี้ยางขอบ 18 นะ สวยมากเลยก็ทำให้รถดูหล่อดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูครับตรงกระจกมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะคันนี้มีคิ้วกันสาดให้ครับ แล้วก็ Isuzu อะไรซอส มีคำแบบนี้ด้วยแปลกดีนะ แล้วก็มาดูที่ภายในตัวรถครับผมตกแต่งด้วยหนังนะครับโอ้โหเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูครับ ความสวยนะริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำ สามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้ตู้เย็นน้อยตรงนี้ครับผมก็จะมี เอาไว้เก็บขวดน้ำนะครับทำให้แบบน้ำมันเย็นช้าลงเนาะเย็นช้าลงเลยหายเย็นช้าลงสิพี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บเอกสารนะครับปั๊บ เอ๊ะเปิดมือเดียวยากใช่ไหม ไม่ต้องเปิดอย่างนี้ นี่เลยครับ ช่องเก็บเอกสารคู่มือลงคู่มือรถเล่มเดิมๆจาก Isuzu ครับ ประมาณนี้เลย สภาพสวยงามหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ก็เปิดได้นะ เอาไว้เก็บอะไรเนี่ย เอาไว้เก็บอะไรเล็กขนาดนี้ครับผมอาจจะเก็บโทรศัพท์มั้งเก็บโทรศัพท์ได้อยู่นะ ประมาณนี้ครับคอนโซลสวยงามนะพี่มาพร้อมเบาะหนังโคแม็กโหสวยมากเลย ตัวนี้ มีกระจกให้ไหมมีให้ครับ ไฟส่องสว่างสีส้มนะครับพี่ มาพร้อมที่เก็บแว่นกันแดดแล้วก็ไฟส่องสว่างสี ส้มเช่นเคย มาพร้อมนี่ วัตถุเครื่องรางเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับโอ้โห เกียร์เป็นเกียร์แบบ manual 6 speed และ 7 เกียร์ถอยครับ ส่วนแอร์เป็นแอร์แบบปรับ manual อยู่ช่องไม่ใช่ออโต้นะครับ ตรงนี้มีช่อง power outlet ให้อีก 1 จุด มาพร้อมกับ USB และ AUX อยู่ตรงนี้ เงียบ นี่ครับ ยางจุกปิดไว้อยู่นะพี่ อยากใช้เปิดได้ ไม่อยากใช้ก็เก็บไว้ครับฝุ่นจะได้ไม่เข้านะ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บโทรศัพท์ได้อีกนิดหน่อย คันนี้ที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุด เบรกมือแบบ manual คอนโซลกลางแบบ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เก็บของได้เล็กน้อยนะ มืดๆหน่อยวันนี้พอดีฝนตกฟ้ามืดพี่ และมาดูที่ ตรงน็อตฝาประตูนะครับรถเคยชนหนักไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดิมนะครับมี mark เดิมให้อยู่ประตูไม่เคยแกะเลยพี่ฝั่งนี้ไม่เคยโดนแน่นอนเอาง่ายๆพี่รับประกันไม่มีเคยอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ให้ดูเบื้องต้นครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะบางทีลูกค้าดูก็อยากดูอะไรพวกนี้นะครับก็เห็นคอมเมนต์เข้ามากันก็ลองดูครับ นี่เลยพี่รถเคยชนหนักไหมมาที่นี่ดูเป็นไม่เป็นไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะเรามีรับประกันให้อยู่แล้วพี่ซื้อไปพี่ไม่เชื่อเอาไปเช็คไปตรวจเช็คที่อื่นนะครับถ้าเจอว่าเคยชนนะเอารถกลับมาได้เลย มีบริการซื้อคืนนะผมขอแค่มีหลักฐานนะครับ แล้วก็ดูที่ภายในตัวรถครับมีช่องแอร์หลังให้อีก2จุดนะพี่ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB ให้อีก1จุดทีนี้ช่องเล็กๆน้อยๆไม่รู้เก็บอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะลงเหรียญๆนี้แล้วก็ นี่เลยช่องที่ห้อยของนะครับ คันนี้ภายในถือว่าใหญ่นั่งสบายมากดู นั่งแบบสบายเลย headroom เหลือเยอะมากที่พักแขนล็อกทรงไหมคันนี้ เงียบไม่ลื่นมากครับ ขับดีเหลือเกินครับล็อกทรงครับนั่งสบายแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีก2จุดนะครับผม ประมาณนี้เลย ตรงนี้ หูหนังนี่ตึงมากเลยนะ เหมือนยังไม่เคยนั่งมาก่อนนะพี่สภาพหนังแบบตึงเปี้ยแล้วก็ตัวนี้นะสามารถพับขึ้นอย่างนี้ได้ด้วย นี่ถ้าสมมติอยากใช้เก็บของเพิ่มขึ้นครับสามารถดึงเบาะขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็เอานี้เกี่ยวไว้ด้านบนแค่นั้นเอง แต่นี้มันทำมือเดียวมันไม่ถนัดครับผมก็เอาง่ายๆถ้าทำสองมือทำได้แน่นอนแต่นี่ผมทำมือเดียว ประมาณนี้ครับใช้ง่ายใช้ง่ายๆเลยพี่แค่แบบดึงสายแล้วก็ยกขึ้นได้เลย นะให้ดูด้านหลังบ้าง กระบะแม็กไลเนอร์นะริ้วรอยใช้งานมีไหม เฮ้ยไม่มีนะน้อยมาก แวบ ไม่มีโช้คให้นะครับตัวนี้ไม่มีโช้คตอนเปิดฝากระโปรงนะต้องใช้แรงอยู่นี่หูกระบะแม็กไลเนอร์โคตรสวยพี่รอยไม่เห็นเลย มองเผินๆนี่ไม่เห็นเลยมีไหมเอ่ย มองเผินๆด้วยตาเปล่าผมตอนนี้ไม่เห็นสักจุดเลยพี่รอยตรงท้ายกระบะนะครับ แล้วดูครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดอยู่สวยมากครับคันนี้สภาพกิ๊บๆเลยพี่มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะ แต่เซ็นเซอร์ยังไม่มีนะครับมีแต่กล้องตัวนี้ ตัว Z ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์มีให้ดู ไม่หลอกตาครับสภาพสีนี่สดใหม่ จี๊ดมากสีนี้บอกเลย โคตรเฟี้ยวครับว้าวเกือบโดนไหมเอ่ย เท่านี้แล้วกัน ตัวนี้ครับผมก็มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะมี cruise control ให้นะครับควบคุมความเร็วได้แล้วตัวนี้ก็ เพิ่มก็ทำให้ขับขี่สบายมากยิ่งขึ้นนะส่วนตัวเบาะยังเป็นแบบปรับ manual อยู่ยังไม่ใช่ปรับเบาะไฟฟ้านะไฟหน้าแบบปรับระดับได้ตัวนี้ก็มีช่องวางแก้วน้ำให้อีกสำหรับฝั่งคนขับเนาะมีสองฝั่งเลยแล้วก็ตัวนี้มีเครื่องวัดเน้นเล็กเน้นน้อยครับเป็นของแต่งเสริมเพิ่มเติมให้รถดูแบบมีความสปอร์ตมีความ racing มากขึ้นอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันทั่วไป ฟังก์ชันช่วยการขับขี่แอร์แบ็กมี พวงมาลัยนี่ดูนะ ดูนะรถเคยกอไม้ไม่กอไม้นี่ดูจากพวงมาลัยได้เลยนะหลักๆ เพราะว่าพวงมาลัยนี่เป็นจุดที่ถ้ารถขับบ่อยนะยังไงต้องจับเยอะอยู่แล้วพวงมาลัยนี่จะมีความแบบเขาเรียกอะไรมันจะมีความสึกหรอเยอะนะครับถ้ารถไมล์เยอะแต่ว่าเลขไมล์น้อยนี่เอะใจได้เลยถ้าแบบไมล์น้อยๆแต่พวงมาลัยดูมีความสึกหรอเยอะลองเอะใจไว้ได้เลยว่ารถคันนั้นมีกอไมล์มาหรือเปล่าพี่หรือถ้าดูอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดตรงเบาะนะครับถ้า ไมล์น้อยแต่เบาะดูยับดูเหมือนการผ่านการนั่งมาบ่อยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เอะใจได้ว่ารถคันนั้นกอไมล์มาหรือเปล่าพี่อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นที่เอาไว้สอนดูนะครับส่วนตรงนี้พี่โอ้มีกระจกให้อยู่นะไฟมีให้เหมือนกันถือว่าโอเคเพราะบางทีผมก็งงนะครับว่าทำไมต้องให้กระจกมาแค่ฝั่งเดียว บางคันนะชอบให้กระจกมาแค่ฝั่งคนนั่งทำไมไม่ให้ฝั่งคนขับเนาะ ฝั่งคนขับก็อยากส่องนะบางทีแล้วก็ดูครับคันนี้นะพี่ นี่ ตัดแสงแบบแมนนวลพี่ ยังไม่ใช้ออโต้ แล้วก็มีตรงนั้นสงสัยคันนี้เหมือนจะเคยติดกล้องมานะครับมีที่เกาะกล้องไว้ด้วยแต่เจ้าของเก่าเอาออกแล้ว ก็ไปหาซื้อมาติดใหม่ได้พี่ไม่มีปัญหาเลยหรือถ้าอยากให้ผมติดช่วยก็ แจ้งได้นะเดี๋ยวจัดให้ อุ้ย สวยนะตัวนี้ก็กุญแจแบบเสียบอยู่ยังไม่ใช่ smart keyless นะครับแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆครับผมห้องเครื่องคงไม่ต้องสงสัยกันอยู่แล้วเพราะเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเครื่องจะมีปัญหานะครับเราดูแลให้ครับแล้วก็ถ้าซื้อรถกับเราพี่เดี๋ยวมีประกันฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเกิดเหตุไม่คาดฝันได้มีรถสไลด์ไปรับถึงที่ครับผมไปส่งถึง อู่หรือถ้าพี่ค้างคืนเพราะว่าติดเขาเรียกอะไร เลือดกดอุบัติเหตุพี่เดินทางต่างจังหวัดไม่มีที่พักนะเรามีโรงแรมให้พักด้วยสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้พี่แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาที่ @123b นะครับหรือเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านได้เลยร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับใครเข้ามาไม่ถูกก็ทักมาก่อนได้นะที่บ้านเขียวเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะตอนนี้ก็มีสาขาขอนแก่นและกทมพี่สะดวกไปสาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยหรือไม่สะดวกนะพี่บอกเลยว่ามีบริการทำเรื่องออนไลน์รถผ่านไม่ใช่รถผ่านเรื่องผ่านส่งรถให้ถึงที่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ